แอปร้านยากรุงเทพเวอร์ชันใหม่ ใช้งานยังไง ไปดูกันเลย มาดูวิธีการเก็บ เช็ค และใช้คูปอง วิธีเก็บคูปอง กดเข้าไปที่หน้าเมนูคูปอง จะมีทั้งคูปองส่วนลดค่าส่ง และคูปองส่วนลดสินค้า สามารถเลื่อนดูคูปอง หรือกดดูทั้งหมดเพื่อดูคูปอง ชอบคูปองไหนก็กดเก็บมาได้เลย วิธีเช็คคูปอง เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ กดที่คูปองของฉัน จะปรากฏทั้งคูปองส่วนลดสินค้า และคูปองส่วนลดค่าจัดส่งที่เราสามารถใช้ได้ วิธีใช้คูปอง เข้ามาที่เมนูคูปอง กดใช้เลย หลังจากนั้นหยิบสินค้าใส่ในตะกร้า เมื่อเพิ่มลงตะกร้าสำเร็จแล้ว ให้กดเข้าไปในตะกร้าสินค้า เลื่อนลงมาดูคำว่าคูปองส่วนลด กดเข้าไปที่ดินสอ สามารถดูคูปองส่วนลดทั้งหมด ทั้งคูปองส่วนลดค่าจัดส่ง และคูปองส่วนลดสินค้า ในบิลหนึ่งสามารถใช้คูปองส่วนลดค่าจัดส่งได้หนึ่งรายการ และคูปองส่วนลดสินค้าได้หนึ่งรายการ หากใช้คูปองสำเร็จจะปรากฏส่วนลดในราคารวมทั้งหมด อย่าลืม เก็บ เช็ค และใช้คูปอง สุดคุ้ม 2 ต่อ ใช้ได้ทั้งส่วนลดสินค้า และส่วนลดค่าส่งในบิลเดียว แอปร้านยากรุงเทพ ปรึกษาเภสัชกรฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
เพราะเราห่วงใยคุณ